นะครับอนุมัติงบประมาณ สี่พันสิบเก้า ล้านนะครับมารองรับตรงนี้นะครับที่จะให้หน่วยงาน ทั้งหลายที่มีหน้าที่ในการที่จะดูแลนะครับที่เกี่ยวข้องกับทั้งท่วมทั้งแล้งไปพร้อมกันในปีนี้แหละครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนุอนุมัติงบประมาณไป สี่พันสิบเก้า ล้านบาทนะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะครับ ให้กับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด รายการให้กับ ห้า หน่วยงาน ห้า กระทรวง สิบสาม หน่วยงาน นะครับก็มีทั้ง การซ่อมแซมปรับปรุงอาคารชลศาสตร์ซ่อมแซมปรับปรุงพนังกั้นน้ำ คันกั้นน้ำประตูระบายน้ำคลองส่งน้ำระบายน้ำอาคารบังคับน้ำสถานีโทรมาตร นะครับปรับปรุงแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำและกำจัดผักตบชวาที่เป็นอุปสรรคในการจัดการน้ำ นะครับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำระบายน้ำและจัดการพื้นที่น้ำท่วมพื้นที่ชะลอน้ำการขุดลอกคูคลองเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำแล้วก็เตรียมความพร้อมวางแผนเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องมือซ่อมแซมเครื่องสูบน้ำเครื่องมือเครื่องจักรยานพาหนะขนย้ายแล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนเพื่อการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง นะครับ สี่พันสิบเก้า ล้านนะครับคุณผู้ชม คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติไปให้ทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรนะครับกระทรวงอวด้วยนะครับกระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นะครับก็ได้รับงบประมาณก็ในส่วนกระทรวงมหาดไทยก็ได้ไปสูงสุดจาก สี่พัน กว่าล้านเนี่ยมหาดไทยได้ไป สองพันสองร้อย ล้าน นะครับ สองพันสองร้อย ล้านกระทรวงทรัพย์ได้ไป สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านและก็กรมชลประทานกรมเดียวเนี่ยในสังกัดกระทรวงเกษตรเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าล้านครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นก็ลดหลั่นกันลงไป นี่คือการเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำน้ำที่จะท่วม นะครับกับสองก็คือหาที่กักเก็บน้ำเอาไว้ นะครับตามแผนนี้ก็คือ สามสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรโดยประมาณช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ไม่น้อยกว่า สามหมื่น สี่พัน ครัวเรือน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน นะครับเพราะงั้นทั้งแก้ปัญหาภัยแล้งแล้วก็ แก้ปัญหาน้ำท่วมไปพร้อมกันในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ